สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้จะมา ให้ดูวิธีจ่ายเงินและก็ ประมาณการว่าวันจ่ายเงิน เดือนละห้าร้อยเงินพิเศษอสมอสส ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นี่ เขาจะจ่ายยังไงและจะมีแนวโน้มว่าจะได้วันไหนชมในคลิปครับ จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับมีมติ จ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า อสมอสส เดือนละห้าร้อยบาท สามเดือนนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาหกสามนะครับ เป็นจ่ายจากงบเงินกู้ตามที่รัฐบาลกู้เงินมานะครับ ก็เป็นข่าวไปแล้วพี่น้องประชาชนอสมอสสทั่วประเทศรู้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีข่าวอึกทึกคึกโครม แสดงความดีใจกับอสมอสสทั่วประเทศด้วยนะครับทีนี้มาดูวันจ่ายครับและวิธีจ่าย วิธีจ่ายนี่สามารถวิเคราะห์ล่วงหน้าได้ สองแบบครับ แบบที่หนึ่งก็คือจ่ายได้เร็ว จ่ายได้เร็วเนี่ยก็คือจะต้อง มีการปฏิบัติงานครบเดือนก่อน นะครับก็จะจ่ายได้ จ่ายห้าร้อยไปทุกเดือนเลยแบบที่หนึ่งนะครับยกตัวอย่างเดือนตุลาเนี่ยก็ จะจ่ายประมาณปลายเดือนตุลายังไม่กำหนดวันที่นะครับยังไม่ทราบวันที่แต่อันนี้เป็นการคิดวิเคราะห์ว่าจะจ่ายแบบนี้ปลายเดือนตุลาห้าร้อย หรือ ต่อมาของเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาก็ปลายเดือนพฤศจิกาอีกห้าร้อยแล้วก็ปลายเดือนธันวาอีกห้าร้อยก็จ่ายแบบนี้ไปทุกเดือน นะครับหรือ ถ้าไม่จ่ายปลายเดือนตุลาก็สิ้นเดือนตุลา ก็ไปจ่ายในเดือนพฤศจิกาห้าร้อยสิ้นเดือนพฤศจิกาก็ไปจ่ายในเดือนธันวาห้าร้อยแล้วก็สิ้นเดือนธันวาก็ไปจ่ายต้นต้นมกราห้าร้อยทำนองนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าจ่ายได้เร็วไม่ต้องรอนาน คือแต่ละเดือนได้ห้าร้อย ห้าร้อยไปทุกเดือนทุกเดือนเลยอันนี้คือวิธีการจ่ายแบบที่หนึ่ง นะครับ แบบที่สอง จ่ายครั้งเดียวไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย รอจ่าย ประมาณสัปดาห์ที่ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวานะครับ จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย เข้าไปเลยตูมเดียวรับคนละ หนึ่งพันห้าร้อย ไปเลยแบบนี้ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ก็แสดงว่าวิธีการจ่ายและวันจ่ายก็จะทำนองนี้แหละครับ ส่วนวันที่ที่จะจ่ายจริงๆ จะเป็นแบบที่หนึ่งหรือเป็นแบบที่สองนั้นก็ต้องรอฟังข่าวจากหน่วยงานที่ทำหน้าที่ โอนจ่ายเงินให้อสมอสสอีกครั้งนะครับเพราะยังมีกระบวนการในการทำงานอีกระยะหนึ่งก็คือ เอ่อเรื่องที่ประชุมครม.เรียบร้อยแล้วเป็นมติครม.แล้วจะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำการเบิก เบิกงบประมาณในส่วนที่เป็นการกู้มาไว้ในบัญชีของหน่วยงานตัวเองหลังจากนั้นหน่วยงานที่ทำหน้าที่เบิกจ่ายก็ประสานงานกรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางก็โอนตามระบบนะครับซึ่ง คาดว่า อาจจะจ่ายแบบที่หนึ่งก็ได้ หรือจะจ่ายแบบที่สองก็ได้ ท่านผู้ชมที่เป็นอสมอสสก็รอลุ้นว่าจะได้รับแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองอีกคงอีกไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์รายละเอียดพวกนี้จะถูกประกาศอย่างเป็นทางการออกมาจากหน่วยงานภาครัฐอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ